ครับผมวันนี้ก็ได้มาติดตั้งปั๊มหอยโข่งนะครับให้กับคุณเชิดชัยนะครับณบ้านเลขที่ ห้าร้อยยี่สิบสามหมู่หกตำบลปางมะค่า อำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตัวนี้ที่เห็นก็เป็นปั๊ม หอยโข่งสามนิ้วสามแรงนะครับ ดูดจากบ่อพ่วงนะครับบ่อน้ำตื้นนะครับ สี่วานะครับที่เจาะไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของคุณเทิดชัยนะครับก็เป็นปั๊มตัวที่สองนะครับที่ใช้หอยโข่ง นะครับ ตัวแรกเรามาติดเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นปั๊ม หอยโข่งสองนิ้วสองแรงนะครับ จำนวนแปดแผงนะครับ แล้วกล่อง control อยู่ด้านใน ห้องปูนด้านหน้านะครับแล้วก็ วันนี้เราก็เอาปั๊มมาติดตั้งนะครับ สามนิ้วสามแรงแล้วก็เพิ่มแผงอีกสองแผงนะครับรวมเป็นสิบแผงนะครับให้กับ ปั๊ม สามนิ้วสามแรงนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกันนะครับ น้ำตอนนี้ก็เป็น เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับเป็นตัวนี้เป็นปั๊ม สองระบบนะครับเป็นทั้ง จากไฟโซลาร์เซลล์นะครับหรือไฟ DC แล้วก็ไฟ เอ ซี จากไฟบ้านด้วยนะครับเป็นไฟผสมนะครับเป็นกล่องไฮบริดให้กล่องสวิตช์มือนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งการวางแผงกันนะครับ อ่าด้านนู้นนะครับแผงที่เห็นอยู่ตรงแนวเสาไฟฟ้านะครับ อ่าลูกค้าปีที่แล้วนะครับติดตั้งไว้แปดแผงนะครับ อ่าปีนี้ขยับปั๊มนะครับเราเพิ่มลูกค้าได้ เพิ่มแผงอีกสองแผงนะครับเราก็ได้มาติดตั้งเพิ่มอีกสองแผง ให้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดู กล่อง control กันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นห้องกล่อง control นะครับ อ่าตัวที่เราติดตั้งไว้นะครับ เป็นกล่อง อ่า ไฮบริดสวิตช์มือนะครับ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับหรือสามแรงนะครับ ตอนนี้ปั๊มก็ได้ทำงานอยู่นะครับเปิดทำงานอยู่แล้วก็ อ่า มี surge breaker นะครับทั้ง เอ ซี ดี ซี นะครับที่เราเห็นในตัวสีดำเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ เป็นเบรกเกอร์ DC นะครับแล้วก็ surge DC นะครับตัวนี้ตัวที่ชุดที่สองนะครับ เป็นเบรกเกอร์ เอ ซี นะครับแล้วก็ surge เอ ซี นะครับ ส่วน power plug นะครับตัวเล็กด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือเป็นไฟ เอ ซี หรือไฟบ้านให้กับ กล่อง control ปั๊มนะครับแล้ว power plug ตัวที่สองตัวใหญ่เนี่ยครับเป็น power plug เป็นสายส่งสู่ ตัวปั๊มนะครับ อ่าสำหรับร้านเรานะครับก็ มีเกจวนนะครับเมื่อบอกสถานะของการทำงานของปั๊มทางด้าน เอ ซี นะครับให้ด้วยนะครับให้สำหรับลูกค้าไว้ดู หน้าจอว่ากินไฟ ทางด้าน เอ ซี เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูทางปั๊มข้างนอกกันนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นปั๊มตัวที่หนึ่งที่มาติดเมื่อปีที่แล้วนะครับสองนิ้วสองแรงนะครับกับกล่อง control ที่อยู่ทางด้านนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ ปั๊ม หอยโข่งนะครับ สามนิ้วสามแรงนะครับน้ำออกดีมากนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นใช้ไฟผสมนะครับไฟ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ อ่านี่ครับที่เห็น บ่อพ่วงเยอะๆนะครับคือบ่อพ่วงลูกค้าเจาะดูดเป็นดูดจากบ่อพ่วงทั้งหมดนะครับสี่บ่อนะครับ สนใจนะครับติดต่อที่ร้านมังกรฟ้าร้านสักอุทัยธานีได้เลยครับขอบคุณครับ น้ำแรงไหมครับ